ยูโยยูโรและพิ้งค์พลอยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความกับคุณยูโรด้วยนะครับ แล้วก็คุณพิงพลอยนะครับ คือต้องยอมรับว่ารางวัลนี้สำหรับดาวรุ่งพุ่งแรงมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นหนุ่มหล่อนะครับ ผมติดตามใน TikTok เขาตลอดเลยนะคุณยูโรเนี่ย เล่นดนตรี
อ๋อแสดงว่าคุณคุณก็เป็นแฟนคลับเขาเหมือนกันโอ้ค่ะ
เล่นดนตรี แสดงความยินดีให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับ Rising Star Couple of the Year ครับ เวลาดูละครเขาแล้วเราจะฟินนะครับ
แน่นอนค่ะฟินมาก
เวลาที่มัน อินมากๆเนี่ย มันจะเข้าขั้นถึงขนลุก
อ๋อคุณขนลุกเวลาฟินมากเหรอคะ
จริงๆ เวลาดูหน้ายูโรแล้วขนลุกเลยอ่ะ
โอ้โห ดูสายตาคุณก็รู้ค่ะ
เรามาฟังเสียงเขาพูดบ้างดีกว่านะครับ ว่าจะทำให้เราขนลุกหรือเปล่า เชิญทั้งคู่เลยครับ
ก็ ขอบคุณมายาเอนเตอร์เทนอวอร์ดมากนะครับสำหรับรางวัลที่เราได้นะครับ ขอบคุณช่อง เจ็ด เอช ดี ครับ ขอบคุณค่ายมงคลดีโปรดักชั่นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณกษะเฉลิมชัยวรศักดิ์ด้วยนะครับ ที่ทำให้หลาย ๆ คนได้ชื่นชอบและรู้จักและก็ขอบคุณพิ้งค์พลอยมากครับผม
ค่ะก็เช่นเดียวกับยูโรนะคะ ก็ขอบคุณยูโรเช่นกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เห็นศักยภาพของเรา แล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้เล่นละครกับทางมงคลดีนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกๆท่าน แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณมายา Entertainment Award ปีนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัชราพรสุขทอง คุณแอนชิลีสกอตเคมิสนะครับ คุณยาหยีปริชา